เสียงแตรหรือเปล่าครับ
ค่ะ
กำลังจะข้ามถนนรถเขาเห็นนะเฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามข้ามตรงนี้อันตรายก็เลยบีบแตรเตือน
ค่ะ
ไม่พอใจฮะขว้างจานใส่รถเก๋งเขาไปดูครับ
มาอะไรมา ขับรถมาพี่ จะข้ามถนนตรงนี้ มันไม่ใช่ที่ข้าม ปาของใส่รถครับ มันเป็นรอยเนี่ยพี่ มันมืดมองไม่เห็น มันจะชนอยู่แล้วพี่ ทางขึ้น
ค่ะโทษทีค่ะพอดีมีคนปาหินใส่ระหว่างทาง
กำลังเดินหนีไปกำลังข้ามสะพานไป
กำลังเดินหนีไปอะค่ะ
ฝั่งเข้าขาเข้าเมืองอยุธยา
ก็ต้องแจ้งทางการแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะตกลงปาอะไรกันแน่ครับปาของปาจานหรือปาหินก็ต้องตรวจสอบกันให้ละเอียดนะฮะเพราะว่าทางฝั่งของผู้เสียหายเขาบอกว่า
มันเป็นรอยเนี่ยพี่
จู่ๆคุณจะมาข้ามถนนตรงนี้ซึ่งไม่ใช่ทางข้ามมันอันตรายแล้วมันมืดมันก็มองไม่ชัดจังหวะที่ปามามันก็เห็นไม่ชัดไม่เคลียร์ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาถึงแล้ว
มันมืดมองไม่เห็นมันจะชนอยู่แล้วพี่ เลยหรือเปล่าเข้ามาปุ๊บ
นี่ฮะ อะไรอ่ะนั่นน่ะมันเป็นเศษอะไร
จานไหมหรือยังไง
โอ้มันเป็นเศษเลอะๆติดอยู่ที่หน้ารถตรงจุดนี้นะฮะเอามีบุบมีแตกมีร้าวไหมตรวจสอบต่อนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น3 ทุ่มเมื่อวานนี้ฮะถนนโรจนะก่อนทางขึ้นสะพานต่างระดับอยุธยาในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาครับผู้เสียหายโทรแจ้งตำรวจขับรถตามคนก่อเหตุไปด้วยครับตามไปเจอตัวผู้ชายคนก่อเหตุ เจ้าตัวยอมรับใช้จานข้าวที่เป็นจานกระเบื้องอ๋อ
อืม มันเป็นกระเบื้องไงเนาะ
จานกระเบื้องเลยนะฮะ
เออ
ปาใส่รถผู้เสียหายจริงเพราะ ตกใจเสียงแตร
ว้าย
ตกใจเสียงแตรแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกดูครับ
ต้องขี่มาจากตรงรถจะ มาปาโพะมีกระจกไม่แตกพี่
โอ้ตกใจดิพี่
ยังไม่ทันชนเลยบีบแตรเตือน
มันบีบแต่ ฟังนะ
ก็ตกใจดิ
บีบแต่เพื่อให้หลบถ้าไม่บีบหนูชนพี่
แล้ว นั่นน่ะสิแล้วตกใจอ่ะ
ก็ให้หลบไง
เป็นโรคอะไรหนุ่ม เป็นโรคอะไรครับ
ซึมเศร้า
อ๋อแล้วบ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ท้ายกรมครับ
อ๋อ
นี่ไงพี่ บัตรจิตเวช
แล้วเราปลาทำไมอ่ะ
ผมตกใจไงพี่เขาบีบแต่
ก็เพราะว่าพี่ตกใจและถ้าหนูไม่บีบหนูชนพี่พี่ทำยังไง
แล้วตกใจแล้วทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะตกลงเกิดจากอะไรกันแน่1บอกว่าตกใจ
ทำงานอยู่
อืม
2บอกว่าผมซึมเศร้าอ่ะ
เข้าทุกวันนะ
ตกลงแล้วยังไงฮะเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่บีบแตรก็จะชนนะคือถ้าชนนี่ไม่เจ็บก็ตายได้นะฮะเพราะขับรถมาค่อนข้างเร็วนะถนนเส้นนี้
ค่ะ ถ้าอย่างนี้นะเสี่ยงเหมือนกันอย่าขับรถเลยค่ะถ้าเกิดตกใจกับเสียงแตรง่ายๆแบบนี้
โอ้นี่ขนาดคุณไม่ขับรถเดินอยู่ริมถนนแล้วจะข้ามถนนเนี่ยคนเขาบีบเขาเตือนเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัย
อืม
ผู้เสียหายเล่าแบบนี้ฮะขับรถมากับแฟนถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆผู้ชายคนนี้ฮะใส่ชุดสีก็ออกจะมืดๆทึบๆหน่อยนะยืนอยู่ และกลัวจะข้ามตัดหน้ารถบริเวณจุดนั้นซึ่งไม่ใช่ทางม้าลายไม่ใช่ทางข้ามด้วยเลยบีบแตรสั้นๆไปหนึ่งทีแป้น
อาๆ ปิ้น
นะผู้ชายคนนั้นปาจานข้าวใส่เลยฮะแหมอะไรมันจะตอบรับอัตโนมัติขนาดนั้นกระจกหน้ารถไปตรวจสอบแล้วสรุปคือแตกร้าวนะครับหลังคาบุบนะฮะ
อืม
โชคดีนะว่าคนในรถไม่เป็นอะไรอ่ะ
ขวดเอ็มร้อยเลยหรือเปล่าเนี่ยเข้ามาปุ๊บแตกเลยเนี่ย
โชคดีว่าไม่ทะลุเข้าไปถึงในรถนะครับ
แล้วฝากระโปรงเนี่ยเป็นรอยหมดเลย
ไม่อย่างนั้นแล้วก็คนในรถเองก็จะอันตรายไปด้วยเบื้องต้นคุมตัวผู้ชายขี้ตกใจคนนั้นนะฮะที่แพ้เสียงแตรพาไปโรงพักที่พระนครศรีอยุธยาสภ.โรงพักแห่งนี้นะฮะตรวจฉี่หน่อยอ้าวม่วงฮะ
อ้าว
ยอมรับว่าเสพยามาจริง ตกลงแล้วเนี่ยคุณมีอาการหลอนๆเนี่ยเพราะอะไร
จิตเวชหรือว่าเสพยาหรือว่า
อ้างไปเรื่อยแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ครับส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยฮะ
เออ